หนึ่งถุง
มีข้าวปุ้น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ
ไข่ เอา
ค่ะ
คนละอันนะจ๊ะเด้อ
เดี๋ยวแอดขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนนะคะ
คนละชุดใช่ไหม
ค่ะขณะนี้ก็พ่อผู้ใหญ่บ้านนะคะ
คนละอันชุด
ผู้ใหญ่นิ่มนะคะ แล้วก็แม่ผู้ใหญ่นะคะ ก็
ซื้อหมูหน่อยดิ
ได้เอาของมา
หนูซื้อหมูเนี่ย
ขายนะคะ
อันนี้อะไร
ค่ะก็
ขนมจีนบ่
อ่ะหนูเอาเท่าไหร่
นะคะมีอะไรบ้าง
เอาอะไรจ๊ะไก่นะบอก
ไม้เท่าไหร่นี่เขาแจกอยู่เพื่อนน้อย
มาได้สิบบาทเอาสองไม้
เพื่อเขาแจก
อันนี้ก็
ก็
เอา
คือของ
ขาย
แมนบ่
คุณโพนทราย
ว่า
อันนี้นะคนละอันใช่ไหมจ้าคนละอันจ้า
นี่นะคะก็
คนละชุด
อันนี้ไม่แจกนะจ๊ะ
นี่นะคะพ่อผู้ใหญ่ก็
ขอข้าวปุ้นของคุณนะบอกครับ แม่แม่ผู้ใหญ่
โอ้สี่ร้อยพวกเข้าไปโลด
อันนี้ไม่แจก
บอกมอเรียกบอกแก
ค้าเขาติด
เอาให้น้องหมา
เป็นข้าวปุ้
ป้ายร้อยหนึ่ง
ไม้ละสิบบาท
นของ FC
ค่ะค่ะค่ะ
มาจากเดือน
เว้ยไอ้
ใส่ก็ไม่ได้
บ่อหอม
กี้นี่
มาเด้อมาตลาดก็เลยมาเลยนี่
สองนู่นสามพันสี่ร้อย
อ่า
เอายังไม่ย่างเหรอ
จ้าแล้วก็ตามนั้นแหละ
ย่างเลยแม่
ยัง
นี่นะคะ
ทมมาจากตลาดเดี๋ยวนี้ได้ไม่เอา
เดี๋ยวตั้งไกลๆก่อนนะคะ
ตั้งขุนมา
เอาไว้หันละเอาไว้หันละเดี๋ยวจะแจกค่ะคนละอันจ้าแล้วก็เว้นระยะห่างให้เด้อ
หาผมวันนั้นก็บอกว่า ก็เลยจัดให้แล้ว คนละคนละอันคือคนละถุงมันบอกต้องเปิดดูบ่ครับนี่
อันนี้คนละอันนะคะ คนละอันสี่คนก็สี่อัน
คนละ โอ้ยอยากได้ไก่คิดว่าย่างแล้ว
ยังไม่ได้จ้างค่ะเพิ่งมาจากตลาดเดี๋ยวนี้เลย
นี่บอก
มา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  แม่เอาเลยบ่จ้า
จ้าเอาเลยค่ะเอาเลยเอาเลยคนละอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าข้าวปุ้นนี่แจกกันหมดไหมผู้ใหญ่
แจกคนให้เฮานี่ละ
ขอบคุณไม่แจกใช่ไหมแม่
เอาคนละอันละอันละถุงนึงอะมันหลายคนนี่อันนี้ยูทูบหลายนี่จ้าคนละถุงเลย
คนละอัน คนละถุงนี้เนาะนี่เนาะ ถุงลักษณะนี้เพราะว่า
อันนี้
เพิ่นสั่งไว้ตั้งแต่แต่
อันนี้นะถั่วนะอันละจากจ้าจ้า
กับหนูนา
ขุนพลทรายเรามาวันนั้นนะครับผม
อันจากบาทอันนี้นะ
มาเด้อพอดีคนละอัน
ค่ะ
อันนี้ฟรีเด้อ
อันละ
บีออส
บาทเอาสองมัด
ถุงข้าวปุ้นนี่
ครับผม
FC เรา
สิบบาทเออนั่นละเอาสองมัดเด้อนี่เดี๋ยวจะเอาเงินมาให้
คนหนึ่งที่มาหาผมวันนั้นน่าจะ สั่งแม่ผู้ใหญ่ไว้วันนั้นโอ้
ค่ะ
ข้าวปุ้นใน
แจกฟรีจาก FC ขุนโพนทราย
อืม ขุนพลทราย
FC สิเลย
ไหนมาแน่น่ะ
ที่มาหานะ
ไม่มาเอาใน
เพิ่งสั่งผ่านแม่ผู้ใหญ่ไว้วันนั้นแล้วครับผม
เออของทางพี่บอกเอาเป็นหยังเอาเสื้อที่รถเฮาเม็ดนั่น
ด้วยทั้งขุนพลทรายผู้ใหญ่บ้านกับแม่ผู้ใหญ่บ้าน
คนละถุงจ้าหมดคือหมด
นำ ขนมจีน ตามที่สั่งไว้วันนั้นอืมเพิ่งทำให้วันนี้นะครับ
ค่ะ
ที่จริงว่าจะรอเพื่อนรอพวก
เอาแล้วบอก
ก็เลยบอกว่าเออไม่รอแล้วอืมเอามามาแจกด้วย
นี่ไงวางกองไว้นะลูก
อีกอันหนึ่งผู้ใหญ่บ้านกลัวคำคอรหา
นายมาเอาเด้อ
เอาถั่วไปทำอะไร
ว่าไม่เอาถ่าน ผู้ใหญ่บ้านเลยเอาถ่านมาด้วยสองถุง
ตามมานั่นเนี่ย
อันนี้น้ำยาอะไร
พี่อยากได้ไก่ย่างไก่ย่างเอาย่าง เอา เอา
เดี๋ยวกระปุ้นของขุนพลทรายนะ
คุณคุณทราย
แจก จ่าเอ็มมาไปด้วยนี่
มีกี่ชุดพอกันไหมล่ะ
คงจะพอเยอะอยู่นะ
ถ้าไม่พอก็ไม่เอา
คนละถุงใช่ไหม
เอาได้คนละถุง
มาแล้วเปรี้ยวมา
จากท่านขุนนน
นี่นะคะนี่ค่ะ
มาดูหรือยังไม่รู้คุณพลทราย
มี
อ่าจาก
จอขนมจีนนะครับ มาแต่เช้า
FC ขุนโพนทรายนะคะ
ขนมจีนนะครับผมแจก
จาก FC ขุนโพนทรายนะคะนี่นะคะ
คนละถุงเล็กนะเดี๋ยวมาถุงน้อย
นี่นะคะ
เดี๋ยวไม่พอกันนะครับผม
ค่ะก็ ขนมจีนนะคะ
แอน
ได้ความเมตตาจากขุนโพนทรายนะคะ
แอน แอนทานขนมจีนได้อยู่บ่
นะคะ
อ๋อแต่เส้น
นี่นะคะ
นึกว่าไม่มีน้ำยาบางคนบางคน
บ่าวหอมไม่มีน้ำยาแล้วน้ำบ่าวหอม
นี่ก็ให้หมอนุ่มเด้อจ้ะ
เราให้เอากี่ชุด
คนละชุดครับ
จ้ะ ชุดแบบนี้บอก
พี่ปกครองได้ผักด้วยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแอนจะให้น้ำพ่อ
อุ้ย
โอ้ไม่ใช่ เพราะว่าแอนมีน้ำยาเจไง
แก แอนแอนกินเจไงแอนทานเจ
แอนกินเจไงพ่อ
ขอบคุณขุนพลทรายด้วยเพิ่นมาวันนั้นเพิ่นก็เลยสั่งไว้นะครับ แม่ผู้ใหญ่ว่าจะให้มันมีหมู่กันว่ากัน
อ่า
สุดท้ายหมู่มันไม่มี <laughs> ก็เลยต้องมาทำแจกวันนี้นะครับเอาครับผม
ค่ะ
เอาแทนไม่ทานเกี่ยวกับ
อ๋อ มันมีมีกะทิด้วยใช่ไหม
ฝาก ทานเจโอ้ไม่ไข่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นเพราะลุงจิมมี่แท้ๆเลย
ทำไมอ่ะ
หนูไปตลาด
ไข่ปิ้ง
ไปสายไปปิ้งย่างอีหยังเลย
ไม่ได้ไปตลาด
ไม่ไปนี่แหละไปก็มันสายหนูก็ไม่ได้ปิ้งหยังเลย
เป็นพ่อผมเหรอ
อ่ะ
โอ้โบแมนนอนกอดกันเด้อบ่
โอ้ยหลับ
ฮะ
ไม่ได้กอดเลยค่ะหลับไผหลับมัน
โอ้ยแม่นบ่ผู้ใดก็ของไผของหมู่เจ้าน่ะชื่อ
ขุนพลทรายที่มาเมื่อนั้นแหละ
ลุงจิมมี่
อ๋อเขาทำอะไร
เอาเจ้าน่ะเห็นอยู่บ่นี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 ่อันแซ่บอันนี้
เอาแล้วไงนี่
เอาแล้วบอก
ขนมจีน
มาเอาเลยค่ะ
นี่นะคะแอดก็เลยไปเปลี่ยนเอา
คือว่าแซ่บก็บ่แซ่บ
อันนี้มันเป็นหมี่กะทิมันจะรสหวานได้
มีกะทินะคะ แอดไปเปลี่ยนเอามีกะทินะคะ
เอาอันนี้สลับยัง เอาสลับกันก็ได้ เอาหนึ่งกะทิอันหนึ่ง
นี่นะคะ นะคะ
ป้าทัวน่ะ
แม่
นี่นะคะ
ใครอยากได้ก็
เขามาแจกสิบบาท
FC นะคะจาก จากขุนพลทรายนะคะขอบคุณมากนะ
แม่ว่าไงกับผมนะ
ถามว่ายังไง
คะขอบคุณค่ะ
ไม่แม่ ชุดอะไรชุดเขียวอะไร ชุดอะไร
นี่นะคะ
ลืมไป
โอ้สุดนะพรุ่งนี้ไปเอามาหมด
เออจ้ะไม่ได้ขายแจกไอ้ข้าวปุ้นนะคะอันย่าเพิ่นเอาอันนี้หนู
บอกแล้วเมื่อกี้ยกขึ้นมาทำไม
เอาอันนี้นะค่อยไปซ่อมค่อยตัดเองค่อยซื้อ
อืม
มาตัดเอง
ถ้าเอ็มบอลนะ
เกี่ยวอะไรกับผมไหมชุดนี้ไม่ได้เกี่ยว
เกี่ยวอะไรเสื้อเก่าแล้วจะไปเกี่ยวอะไร
นี่นะคะพ่อผู้ใหญ่กับแม่ผู้ใหญ่นะคะ
แสดงว่าต้องยกขึ้นทั้งหมดเลย
ข้าวปุ้นยังเหลือไอ้
ก็เอาขนมจีนนะคะแล้วก็
ไม่ใช่เขาว่าถุงอาหารมันไม่ใช่
มีกะทินะคะ มาให้กับยูทูบเบอร์ได้ทานกันนะคะ
มีมีกะทิกับข้าวปุ้นด้วยเนาะ
เมื่อคืนบอกให้อะไรใช่ไหมห
ค่ะก็เป็น FC นะคะ FC ขุนพลทรายนะคะ
รือให้ย่าที่บอกเมื่อคืน เรื่องขายรถ
ได้เอามาแจกนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
เอามาส่งมาเด้อจ้า
ย่าที่
มากนะคะ
คุณคุณฝ้าย
ย่าที่พูดแล้ว
ขอบคุณขุนพลทรายมากนะคะ ที่เอา
ครับ
จ้าให้เพิ่นมาอยู่ในช่องเจ้าโลด
ขนมจีนนะคะ แล้วก็เอามีกะทิมาแ
อ่า
ฮะว่ายัง
จกให้กับ
บ่าวหอมบอ
คะลุง
ยูทูบเบอร์ได้ทานกันนะคะ
กว่าไม่มีน้ำยาแล้วก็ไม่มีถ่านมามาซื้อถ่านสิครับ
บูมี่เนี่ยแล้วก็นี่ก็ได้จากสองถุงคุณน้ำยา
นี่นี่ถ่านนี่เจ้าไม่มี
บอกว่าเจ้านะบ่ไม่เอาถ่านเข้าไป
บ่มีทานบอก
ไม่เอาถ่าน
เอาซะ
บอกเขามาเอาด้วยนะคะ
นี่ ค่ะ ดูคลิปป้าเมื่อคืนยังพูดถึงคน
อ๋อ FC เราตาดี
ก็รู้นะ
ที่ทะเลาะกัน
จริง ๆ
อะไรครับ
อืม
ลูกจิมวันนี้ตอนเย็นผมเลี้ยง
สวัสดีครับ
อ๋อชุดสวย
อ๋อค่ะคุณสิทธิศักดิ์ค่ะ
เอา
ไอ้จิมมี่มันไป
ใครเลี้ยง
เดี๋ยวนะ แอดงงเดี๋ยวแป๊บนึง
แม่คุณแม่คุณย่าเราเลี้ยงลุงจิมมี่
เนาะโอ้
อ๋อ
มื้อแรงกินอยู่บ่
ก็เนาะ
อาจิม
เฮานี่
อยากให้มันจบจบไปเนาะ
เรียกเรียกอันนี้นะคะเรียกแต่จิ
ก้อยหอยได้มื้อแรงนี่
ถ้าไม่
โอ้เดี๋ยวครับ
มมี่
อะไรแม่
โอ้
ค่ะ
เอาแม็กกี้ล่ะแม่เรียกว่า
มื้อแรง
มือแรงเขาเขาจะปาดที่แหละ
จิมมี่ไปไปทำอะไรอีก
เดี๋ยวเพิ่นสิไปเลี้ยงกิน
เย็นนี้มีหอย
ยินดีกับสองแสน subscribe นะครับ
เนี่ยนะคะ ค่ะก็เนาะ
โอ้ยบ่ได้ล่ำเลย
ก็ทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะ
ยังบ่ได้ล่างหน้าเจ๊ที่เขามาใส่ตาหลาย
มาลีวันนี้มาแจกแต่เช้าค่ะ เพราะว่า
เอาตามแม่
ไม่ได้ปิ้งย่างนะคะวันนี้หนูก็
ก็เขาตำมาผมก็ตำไป
อาจิมมี่ของเรา
เลยออกมาเลยค่ะซื้อ
ป้าไหน
ก็ผ่านสองแสน
หมายแล้วก็ไปเอา
คะป้าไหนคะ
เลยนะครับ เมื่อคืนนี้ครับ
ขนมจีนค่ะแล้วก็มาเลย
แอดงงนะคุณสิทธิศักดิ์
เออไอไก่
เขาเรียกว่า
นะคะ
หอยปังหรือหอยเชอรี่
แอดงงนะคะ แอดงงค่ะ
เชอรี่หอยปังเราก็มีก็ไม่มีเยอะเลยค่ะ
เหรอผมอยากได้หอยหอยปัง
หอยปังมันแซ่บหลายอยู่
ไปไปหาห้วยกระสะหน่อย
มีไหม
แต่ก่อนนะมีอยู่จักเดี๋ยวนี้นะ
มีไปบ้านอันเสี่ยวค่อย
โอ้มองไม่เห็น
ตัวเล็กใช่ไหมคะ
ไปกินข้าวป่าเราเรียก
เดี๋ยวนะคะ
อยู่ใส
ค่ะ แอดก็ไม่ทราบนะคะแอดไม่ทราบ
เอาเฮาขี่ไปแล้วก็หึนโคกเพลง
ใน
เนาะ
แล้วก็
น้ำใน
เพราะว่า
ไปเฮือนเรา
พื้นที่ว่า
คือมันไม่ยอมจบกันก็ช่างเขาเถอะนะคะ
อยู่หัน ไว้บอก โอ้ก้อนหินใหญ่ๆนะเฮาไป
ค่ะ
ที่ว่าน้ำมาแล้วก็เต็นท์
ซ่อน ซ่อนกุ้งแล้วก็แมงดาก็ได้
เต็นท์
นี่นะคะ
เต็นท์ของหมอหนุ่มหาย
ก็ เดี๋ยวเรามาอยู่ตรงนี้ก่อน
อ่าไม่ใช่หายนะ
ดื่มน้ำก่อนนะคะ
กำลังจะหายไปกับน้ำนะน้ำลดแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำลดมดกินปลาแล้วครับ เอาใครเอาไข่ให้นิกกี้ทำไมดีจังเลยนะ
นี่นะคะ แอดก็
ฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ฮะ
แอดไม่ทราบ
ต้องฟังประกาศจากผู้ใหญ่บ้านอีกหน่อยนึงนะเนี่ยนะถือมายังถือมายัง
เนาะเพราะว่า คือ
มาแล้วมาแล้วแต่
นั่น
แต่มาทางทางไลน์นะ
เนาะแอดก็ยังงงกับคุณ
มีไลน์ กลุ่ม
สิทธิศักดิ์นะคะ
เป็นหนังสือเอกสารนะ
ว่าอ่าย้ำอีกทีหนึ่ง
ครับจังหวัดมุกดาหารประกาศเนื่องจากการแพร่เชื้อของของโรคระบาด ว่างดกิจกรรมทุกชนิดนะครับ ยกเว้นงานศพ
อืม
ก็เรามันลำนี่ก็มันเป็นกิจกรรมเราก็ต้องงดตามประกาศของทางจังหวัด เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาประชุมทางของควบคุมโรคของคณะกรรมการระดับจังหวัด ผมก็เลยถามไปในในในที่ประชุมน่ะว่าจะการรำอยู่หน้าปู่ปริจิตรหรืออยู่ไหนก็ตามจะงดไหมผมถามทางคณะกรรมการก็ตอบมาอย่างชัดเจนเลยว่า งด ให้หยุดทุกกิจกรรมที่การรวมกลุ่ม
จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
ครับจนกว่าจะถึงวันที่สามสิบแล้วก็จนกว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะเพราะว่าตามประกาศมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปทุกอัน
อืม
เราก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบของทางจังหวัด เพราะว่ามันมันใกล้เราแล้วอำเภอดงหลวง
ใช่
ดงหลวงมีมีมีกี่รายครับที่ป่วยพอทราบไหมครับห้ารายแล้วเนาะก็มีหลายอำเภอในมุกดาหารรวมกันอำเภอว่านใหญ่ผมในสี่คนแล้ว
ห้ารายครับห้าราย
เป็นเก้าแล้วบอก
แล้วก็อยู่นิคมด้วยที่เกิดก่อนนะ
นิคม
นิคม
ก็สอง
หนึ่งคน
แล้วก็ว่านใหญ่แล้วก็
คุณคุณหมอนะบอก
นิคมคำสร้อยก็สอง
รวมก็ประมาณสิบสิบเก้าคนแล้วนะมั้ง
บอกที่เก้าแล้วมุกดาหาร
โอ้
เราคือไม่มาเอาขนมจีน
โอ้เยอะเนาะ
เออ
บ้าขนม
เอาให้ดิกิน
โอ้ไทยมานอกเด้อ
นิกกี้กินไข่บอกไทยบ้านนอกเด้อเอาไว้ให้เราหน่อยเด้อ
แล้วแล้ว
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากไว้กับผมก็ได้
แล้ว งดนี่คือคนหนึ่งก็รำไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้
โอ้
อืม
เรา
ห้ามเลย
อ๋อ
ก็ต้องงดตาม
นิก
เว้นไปก่อน
นโยบาย ถ้าคนหนึ่งก็แล้ว
คน
คนที่
คนอื่นก็
ที่สอง
ถ่ายเออมันก็มีสองสามสี่ขึ้นไป
ต้องต่อต่อไปใช่ไหมคะใช่
มันก็
อืม
มันก็เป็นกิจกรรมเหมือนเดิม
ค่ะ
ถ้านางรำคนเดียวมาลำเนี่ยเออมันก็
มาหามา
ประเด็นเราเราลองทดลองเลยเด้สามสี่วันมาแล้วมันก็
ว่ามันละมีงับปะอีแม่
ไปแอบรำก็ได้อยู่คนเดียว
ครับ โน่นไว้ลำทุ่งนาพอผู้ใหญ่
แอบลำก็จะไปบอกนะ
คอกวัวป่ะ
นี่มันไม่เคยกินไข่ดิ
ในคอกวัวน่ะ
ค่ะ
แอบลำ
ลำคอกวัวนะครับ
ส่วนมากไม่ค่อยกิน
พ่อผู้ใหญ่แนะนำ
แอบลำก็คือว่าแอบลำนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปคนเดียวอยู่คนเดียว
ครับเราก็ต้องปฏิบัติตามนโยบายของท่าน
แต่ว่าแล้วก็มาลง
ได้อยู่
ค่ะ
ช่อง
ผู้ว่าควบคุม
เออแอบลำคนเดียวมาลงช่องจบ
ทำคนเดียวแล้วมาลงช่อง
เราก็พักไว้ก่อนไปไปซ้อมเด็กซ้อม
แต่ห้าม
ค่ะ
ผู้ใหญ่ให้เก่งแล้วค่อยมัน
อืม
เวลาโรคระบาดหายแล้วก็พึบเลยเออ
ค่อยลุยกันเนาะค่ะ
นำเลย
แล้วก็ลุยกันเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาคุณพี่เอามาเลย
ทั้งหมด 43 จังหวัดห้ามกิจกรรม
นี่อ่ะ
ครับใช่ครับตามประกาศ
โอ้ย
เกือบ
โอเคครับ เราก็
อืม
เกือบทั่วประเทศนะครับ
ทำตาม
เกือบร้อยละเก้าสิบ
นะ
แบบนี้เราจะไปธุระปะปังต่างจังหวัดนี้ก็ยากแล้วนะ
โอ้มันคอยกินเธอละหน่อย
ว่าถ้าผ่านด่านเราก็ต้องแวะถาม
ก็มีจุดคัดกรอง
จุดคัดกรองนั่นแหละจุดตรวจนะ
แกะมาทวนไข่นะ
คุณนิกกี้นะคะ
รัฐบาลก็จะเคร่งครัดขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าที่กกกกอกนั้นมันติดกับสกลนครนะครับข้ามพื้นที่เลย
เป็นชายแดนเนาะ
โอเคนะครับ
สกลนครก็เออมัน
ก็ประมาณนี้นะครับ ห้ามกิจกรรม
มันข้ามชายแดนสกลก็เยอะ
ลูกชายลุงจิมไม่กินไข่เด้นี่
ก็เห็นเห็นว่ามี
ปัญหาอะไรก็มัน
มีล็อกดาวน์ด้วยเนาะช่วงนี้
อืม
มีแล้วมีแล้ว
ต้องเข้าบ้านก่อนสามทุ่ม
เอออิ่มแล้วบ่
อย่างผมไปขายของเนี่ยผมก็ต้องไปขอใบรับรอง
พระเอกเอ้ย
ใบอนุญาตออกนอกพื้นที่
อืม
อ๋อ
ดูนะคะว่าจิมไอ้
ไปตลาดไปอะไร
ไปตอนเช้าเนาะ
นี่มันจะกินไข่หรือเปล่าพี่เอาเลยจ้า
ไปตอนเช้าเขาจะ ออกให้อาทิตย์หนึ่ง
อันนี้อ่ะอันลูกอ่ะ
ไปต่อครั้งหนึ่งเป็นใบอนุญาตที่เราเดินทางไปนั่นไปนี่
อันลูกอ่ะ ไม่กินไข่
เพราะว่า มันความจำเป็นเนี่ยมันต้องมีรถรับส่งอาหารด้วย
มาพี่มา อันนี้อ่ะ กินเธอละน้อยเอา
เขาค้าขายแล้ววันนี้ผม
จะอิ่มแล้วบ่
ก็จะไปขอใบอนุญาตในวันอาทิตย์
นี่อิ่มแล้วกินหมดสองหน่วยแล้ว
อยู่ลานนั่นแหละอยู่ลานคัดกรอง
จะไม่กินไข่แล้วนะคะนี่
เพื่อความถูกต้องเวลาเขาตรวจเขาเราเรามีใบผ่าน เราขออนุญาตเขาแล้ว
ค่ะ
บางทีเราไปตีหนึ่งตีสองเนาะ
ครับ
ค่ะ
ตลาดนอกลาวตีสี่นู่นเขาเปิด
ใช่ครับ
โอ้ค่ะ
ก็
มันความจำเป็นปากท้องเลยนะเราต้องเอามาคนทั้งหมู่บ้าน
ก็
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็มีรถที่เขามาส่งก็มี
มันก็เป็น เป็นข้อยกเว้นก็ขอได้เนาะ
แบบได้
นี่รถอาหารก็ไม่เห็นมานะคะสองวันแล้วเนอะ
เขาน่าจะติดขัดเรื่องนี้แหละ
ค่ะ
อืม
เรื่องเอกสารเรื่องอะไรเออ
เขาก็กลัวเหมือนกันแหละ
ค่ะ
safe safe เนาะ
เขาก็อยู่มอมอแม่แม่ๆอยู่ในเฮือนหมดเลยวันนี้
ค่ะ
ไฟเงียบได้ตลาดเงียบ
โอ้โอ้
นิ่ง
โอ้ยค่ะ
ๆหมุนอย่างนี้โอเคนะครับก็ผู้ใหญ่ก็แจ้งข่าวต้อง
ก็ส่วนมากก็เป็นอย่างนี้ละค่ะ เนาะ
งดลำนะครับงด
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับครับครับ
พี่ใหญ่ครับ
ขอบคุณ
ครับ
มากนะครับสวัสดีครับ
นะคะขอบคุณค่ะค่ะ
อ่า
งดลำนะครับงดลำ
นะคะก็
แจกเลยไม่ได้เอาสองอัน
นี่ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ไม่ เออ วางไว้ให้บ่าวหอมบ่าวหอม ตรงนี้ก็ได้
ถ้าใครยังไม่รับก็มารับครับ
มารับกระบอกหอมเด้อเพราะว่าเพิ่น
มารับกระบะหอมเลยค่ะ
FC ประจำผมคุณพลทราย
นี่เด้อค่ะบ่าวหอมเป็นผู้ละให้แม่ผู้ใหญ่แน่
ค่ะ นี่นะคะก็
ใครมาก็ให้เพื่อนมาเอาเลย
ท่านผู้ใหญ่ก็ได้ชี้แจงแล้วนะคะว่า
ไทยบ้านนอกเด้อบ่คู่เห็นอยู่แบบแบบปานนั้นนั่น
การที่จะมีการรำหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
นี่เด้อขอบคุณไทยบ้านนอก
เป็นการทำกิจกรรมร่วมกัน
มาลูกอ่ะ
ก็งดไปก่อนนะคะ จนถึงวันที่ 30 นะคะ จนถึงวันที่ 30 เม
โอ้คนไม่กินไข่
ขอบคุณคนละถุงน้อยคนละถุงคนละถุงใหญ่เด้อ
ษาแล้วเราค่อยฟังอ่านโยบายจากภาครัฐอีกครั้งนะคะ
เดี๋ยวกินบ่พอ
พ่อเห็นมีอิ่มก็มาเอาไหมเนาะค่ะมันหมด
ถ้าช่วงนี้เราก็
แต่บ่อิ่มก็บ่
อยู่ๆกันไปก่อนดูแลกันไปก่อน แล้วก็ระมัดระวังนะคะ
เอาอันนี้กะทิเขาเราได้เลยล่ะ
ไม่อยู่กันเป็นจำนวนมากนะคะ ก็เว้นระยะห่างนะคะนะคะ
แล้วพี่หอมแซ่บอันนี้ก็แซ่บ
มักข้าวปุ้นแล้วมันมาจาก
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ